แล้ววันหนึ่งความจริงจะปรากฏนะจำคำบอกไว้เด้อ
แม่นโดยโดย
จำคำบอกไว้เด้อ
โดย
มื้อนั้นถ้าอายมีเมียน้อยจริงให้ตัวลงโทษอายเด้อ
ได้
ยินดีบ่
โอ้ยินดียินดี
สัญญาเลยนะ
สัญญาลูกผู้ชายเลยนี่
ให้บ่าวรถ ไปอมขี้หมามาพ่นใส่หน้าบ่าวโบ้วันนั้นนะครับไปอมขี้หมามาพ่นใส่หน้าบ่าวโบ้เลยวันนั้นนะครับนะสัญญากันแล้วนะครับว่าถ้าเกิดบ่าวโบ้มีเมียน้อยจริงครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ ถอน ถอนคำสัญญาได้บ่
เอ้า
สบายดีสวัสดีครับมื้อนี้พ่อก็บอกรถเนาะบอกรถก็ได้มาพ่อกับอ้ายเพิ่นสบายดีอ้าย
สบายดีน้องสบายดีเอฟซี
อ๋อสบายดี
บ่าวรถนำแน่กันแล้วกันเป็นได้ไหนเนี่ยมาหาอยากกูจักอย่างคือมึงมาดูแท้
มื้อนี้บ่ก็เห็นนั่นยูทูบเบอร์คนหนึ่งออกมาว่าว่า
อ๋อ
อ้ายอะมีเมียน้อย
อ๋อเขาวางสั้นนะฮะ
แม่น
แล้วมือ
อีหลีบ่อ้ายมีเมียน้อย
มือนี่ไอ้นัดน้องคนนั้นมานะน้องที่เขาบอกว่าเป็นเมียน้อยครับอ้ายนัดมาพร้อมพยานหลายๆคนนั่นแหละก็ถามจากปากน้องเลยว่าเขาแม่นเป็นเมียน้อยอ้ายบอเพราะฉะนั้นคำตอบจากอ้ายตอนนี้นะเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมว่าบอมี
อ๋อบ่มีเนาะก็
บอมี
ก็คือน้องนี่เห็นอ้ายเป็นแบบว่า
อ่ะ อืม
ไอดอลเลยฮึว่าไอดอลเขามีเมียน้อยเฮาสิมีนำบ่
อ่ะ บอมีเพราะว่าการที่มีเมียน้อยเนี่ยเขาต้องทิมเขาต้องทิมครอบทิมขั้วเพื่อไปอยู่กับเมียน้อย
ต่อไปนี่ เออ
นะ
ไอดอลเอาเลยเหรอ
อ่ะ แล้วตอนนี้อยากจะบอกกันเลยว่าหลายๆคนก็ถามถึงเสียงสิ่งนี้ว่าบาวโบมีเมียน้อยอีหลีบอเนี่ยครับอาจจะเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยอันนี้บ่โทษไผเด้เพราะว่าบาวโบเองเนี่ยไปถ่ายคลิปวิดีโอเนาะอาจจะเห็นตัวเห็นคลิปไอ้ถ่ายกับผู้สาวนะผู้สาวลาวหลายๆคนเนี่ยไปน้ำกันหลายๆคนนะเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะมองว่าบาวโบเนี่ยคบผู้สาวหลายหน้ามากตาบอก่อนหน้าที่พาผู้สาวไปลาวโดยที่บ่พาเมียตัวเองไปครับเพราะฉะนั้นบาวโบเองก็ขอท้านะตรงนี้นะว่าถ้าผู้สาวคนไรกันแล้วแต่ที่ถ่ายคลิปวิดีโอนั้นบาวโบถูกล่วงละเมิดหรือว่าถูกล่วงเกินก็ให้คอมเมนต์หรือว่าแซวมาทางวิดีโอเนาะ
อ๋อ แบบว่าให้เอาหลักฐานมาเลยบ่
หลักฐานมาบอกว่าบาวโบมีเมียน้อยอีหลีบอนะฮะด้วยรูปร่างหน้าตานี่อาจจะเบิ่งหน้าตาคือจังคนมีเมียน้อยคนเจ้าชู้นะพี่น้องเอ๋ยนะอยากจะบอกเลยว่าเข้าว่าเจ้าชู้นี่ภาษาลาวเขาบอกว่าคนรูปหล่อ
รอเรา แม่นบ่
เอาไปไปศึกษาเบิ่งดีๆเด้
โอ้
เจ้าชู้แปลว่ารูปหล่อเด้
ก็คือแบบว่าอัน
อืม
ต้องโซนหัวละล้านมีเมียหลายนี่ก็รูปหล่อ
<laughs> ก็แบบนั้นแหละเอ้าแล้วโตถามว่าอ้ายเป็นมีเมียน้อยหรือบ่มีเมียน้อยเนี่ยอิจฉาบ่ได้จังไดก็ยังมาถามอ้ายจังซี่
อยากฮู้อ้ายเพราะว่าก็เห็นแบบว่าเขาออกมาเว้าว่าอ้ายมีเมียน้อยก็น้องก็เลยอยากฮู้ก็เลยตรงมาหาอ้ายเลยมื้อนี้
อืม อืม อ่ะแล้วจากน้องที่น้องเบิ่งคลิปเขานะว่าอ้ายมีเมียน้อยนะแล้วลองเชื่อบ่อ่ะเชื่อบ่เอาก่อนเชื่อบ่
เพราะว่า บ่เชื่อปานใดอ้าย
คือบ่เชื่อคนง่ายแท้
แต่ว่าก็ยังแบบว่าห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่า
อืม
เราต้องมาถามด้วยตัวน้องเองก่อนน้องจึงสิเชื่อ
ตัวถามอ้ายอ้ายก็บอกว่าบ่มีนะเพราะว่าอ้ายก็บ่ได้ คนได้สิเป็นบ้ามาบอกความเลวร้ายของตัวเองออกสื่อ
โอ้
เพราะฉะนั้นการกระทำทุกๆการกระทำเป็นคำตอบ ก็เลยบอกว่าคนที่กล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยนะคนใดเอารูปมาให้เบิ่งแล้วก็เสียเอิ้นคนคนนั้นมายืนยันตรงนี้ว่าเป็นเมียน้อยหรือบ่เป็นเมียน้อยนะเพราะว่าเขามาบอกกันนี่เขาต้องมีหลักฐานเป็นบ่
แม่น
แน่นอนหลักฐานที่เขาออกมาบอกนะต้องมีรูปภาพ และก็จะเอารูปภาพนั้นมายืนยันว่ามันแมนหรือบ่แมนเพราะฉะนั้นการกล่าวหาหรือว่าการบอกแบบนี้มันผิดกฎ ระเบียบดิผิดกฎหมายดิสามารถฟ้องร้องเป็นคดีความกันได้ นะเพราะฉะนั้นการที่พูดแบบนี้ก็เป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นเรื่องที่บ่ดีทั้งสองอย่างทั้งสองแง่มุมแล้วก็เป็นการตีแผ่พร้อมเด้ การมีเมียน้อยนี่โตมักบ่
ถามว่ามักบ่
ฮะ
ห่วย
เออมักบ่
ถามว่ามักบ่มันก็อยากมักเติบพู้นแหละ
อยากมักเติม มีเมียหรือยัง
มีแล้ว
อ๋อ ไอ้ถามโต
แต่ว่าอันข่อยบ่คิดข่อยข่อยบ่อยากมีดอก
หึ บ่อยากมี
แม่นคิดซื่อๆข่อยก็ฮ้อนแล้ว
สิถามไม่สิสิถามก่อน น้องเมียกับน้องงัวนี่มักอีหยังหลายกว่ากัน
น้องงัว
น้องงัว
แม่นตอบแบบบ่คิดเลยนี่
อ๋อ
เพราะว่าอะน้องน้องเป็นคนบ่เจ้าชู้ปานใด
อ๋อแบบนั้น
แม่น
นะฮะแล้วมาที่นี่คำตอบในใจลึกๆนอกจากถามว่ามีเมียแล้วมีเมียน้อยอีหลีบอมีหยังอยากจะถามตืมอีกบออยากจะฮู้อีกบอเพราะว่า เอฟ ซี ไลน์คนคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ขอความหลายๆขอความตัวมีขอความอื่นบ่ที่อยากถามอ้าย นอกจากการมีเมียน้อยหรือว่านอกจากการที่อ้ายมาทำคลิปไปกับน้องๆแต่ละคนเนี่ย น้องเคยล่วงเกินเขาบอน้องเคยเฮ็ดอีหยังเขาบอจังซี่แบบอืม
อ่า อยาก ก็อยากถามว่าที่ที่ไปแต่ละเทื่อกับแบบน้องๆนี่ก็
อืม
ความรู้สึกจักว่าอ้ายแบบว่า หลงมักผู้สาวอีหลีบ่
ที่จริงแล้วก็หลงมากอยู่แหละมีมีมีใจหรอกแต่ด้วยด้วยวัยของเฮาและบุคลิกกับวัยของเฮานะเฮาต้องยับยั้งใจเด้
เพราะว่าเห็นเห็น YouTube อันเห็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เว้าว่าอ้ายมีเมียน้อยเนาะน้องก็คิดสอดืปั๊บเลยว่า
อืม อ ม
ต้องแม่นอ้ายแท้ๆ
คือคลิปนั้นเขาจะบอกว่ายูทูบเบอร์ ลาว
อืม
ที่มีเมียไทย
แม่น
พาชู้ถ่ายคลิป
แม่น
เขาว่าอย่างฉัน
แม่นแต่ว่าลงบ่โดนแต่ว่าไปเบิ่งน้องบ่เห็นล่ะ
นะฮะ จากคลิปที่เขาเอามาลงอะน้องเบิ่งบ่ว่าคนเขามาชื่นชมหรือเขามา ตอบโต้
น้องเบิ่งบ่ทันอ้ายเบิ่งได้น้อยหนึ่งเบิ่งได้จากอัน YouTube ช่องอื่นเขาเอามาลงแล้ว
เป็นยังน้องคือให้ความสนใจกับคลิปของอ้าย
อยากรู้
อยากสอดเรื่องชาวบ้าน <laughs>
แม่นอยากอันอยาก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 เฝือกเรื่องชาวบ้าน
อืม ก็คือหลายๆคลิปก็ทักมาถามบ่าวโบเนาะก็แล้วก็ส่องหลายๆคนว่าจะเป็นบ่าวตูเนาะก็มีคนถามแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่เพราะว่ามีคนอยากรู้เนาะการที่เฮาเป็นคนเป็นคน
แบบ
ดีในสายตาน้องๆ
เนี่ย
แต่เบื้องหลังของบ่าวโบนั้นเป็นแบบใดเพราะว่าก็บ่เห็นกันมื้อนี้ก็เลยมา
เนี่ย ครับ
เฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดคลิปเรื่องราวของการถามจริงๆน้องบ่กล้าถามเด้ น้องบ่กล้าถามน้องมากเอ้ยเป็นหยังอยากมาถามเรื่องหยังเอาถามถามเรื่องบ่ดีเกี่ยวกับอ้ายก็ถามถามเฮามีหน้าที่ตอบ
ก็ เพราะว่าสิ่งสิ่งที่น้องตกใจก็คือแบบว่าก็คืออ้ายแบบเป็นแบบว่าว่าง่ายก็ผู้ใหญ่คนหนึ่งอะนะผู้ให้ญ่คนหนึ่งแล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ยทาง
นะ โอ โอ
ทาง YouTube ว่าง่ายๆเลย
้ YouTube คนลาวก็ให้ความสนใจเนาะ
แม่นแต่ได้เห็นคลิปแบบนี้แต่ก็โอ้ยมาคิดในใจ
พอจากเรื่องเล่า แบบนี้เพราะคนแบบนี้เพราะว่าดิ
แม่นก็คิด
ที่เฮาแบบ
คิดว่าโอ้คนเนาะแบบว่าก็คือเห็นแบบในคลิปอ้ายก็แบบเว้าแบบให้
อ่ะ เออ อืม
ให้คำแนะนำแบบน้องๆดีแหละมาเห็นคลิปแบบนี้
เออ เออ
โอ้บ่น่าเชื่อติเออ
เว้าดูดีเว้าดูดีแต่ของแต่เบื้องหลังมันเป็นจังไดนะฮะเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ถือว่าท่านผู้ชมครับบ่าวบ่จะตอบเลยครับบ่ได้มีอาจจะมีการเว้าหยอกล้อกับน้องๆหลายๆคนนะฮะเรื่องความรักแซวว่ามักน้องจังซั่นมักน้องจังซี่มักน้องแบบนั้นมักน้องแบบนี้ไอ้เว้าอีหลีนะแต่เบื้องลึกอ้ายก็บอกน้องว่าเบิ่งสายตาเด้อนะแล้วก็เบิ่งการกระทำของอ้ายว่าอ้ายเฮ็ดบ่อ้ายเป็นคนมักเว้ามักหยอกแล้วก็บอกน้องหลายๆคนว่าอ่ะสิ่งที่อ้ายเว้าเนี่ยอย่าถือสาเด้อนะทำคลิปนะแต่ว่าปากเว้ามือถึงบ่อนอีกทีนึงนะเพราะผู้ชายหลายอาจจะบ่ทุกคนนะอาจจะมีบางคนนะเห็นผู้หญิงก็ต้องมีความคิดนะมีกิเลส
แม่น แม่น อ๋อ
เนี่ยมีกิเลสและสุดท้ายแล้วสิ่งดีที่บ่ดีเกิดจากการกระทำของเฮาและก็หลักฐานสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนาะเพราะฉะนั้นคำตอบมื้อนี้ที่น้องรถอยากจะอยากจะฮู้
แม่น จักแม่นอยาก
ว่าอ้ายมีเมียน้อยอีหลีบ่นะก็บ่บ่บ่มีนะเรียกว่าถามมีก็เอาหลักฐานมาให้เบิ่งเนาะหลักฐาน
สั ถ้าถ้าแบบว่าถ้าว่าอ้ายมีหะก็คือเอาหลักฐานมาให้เบิ่งเลยเนาะ
อืมอาจจะมีเรื่องราวของอ้ายเมียอ้ายไปไปประจานอ้ายนะเมียอ้ายเอาอ้ายไปประจานอ้ายเมียอ้ายโทษตามนะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มัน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 ผลกระทบต่อครอบครัวนะ
โดยโดย
แล้วก็ผลกระทบต่อน้องๆที่เขาโดนกล่าวหาเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็มีนัดนัดกับน้องเด้ให้น้องมานะแต่ก็ยังบ่ได้ถอนตัวทาฝ่ายตรงข้ามเปิดหน้ามาก่อนนะอ่ะสมมุติว่าอ้ายมีเมียน้อยอีหลี
อา
น้องสิคิดจังได
ถ้าอ้ายมีเมียน้อยนี่น้อง
อย่ามาหึงอ้ายนะ
<laughs> ก็คือคิดว่าโอ้แบบว่าคนที่แบบผู้ใหญ่ระดับนี้แบบว่าให้คำแนะนำน้องๆดีๆเป็นหยังคือสิแบบว่ามาเฮ็ดกับครอบครัวแบบว่าเฮ็ดกับเมียแบบนี้อะนะความคิดของน้องอะนะ
อืม อืม อืมอ่ะ
คิดแบบว่าเป็นหยังคือนอกใจเมียว่าง่ายๆซะ
อ๋อและถ้าอ้ายมีอีหลี เอฟ ซี เขาสิเลิกเบิ่งคลิปอ้ายบ่จังซี่นี่บ่
แม่นแบบว่าก็คือแบบว่าน้องก็เบิ่งแล้วแหละอ้ายเป็นคนดีคนหนึ่ง
อ๋อ โอ้
แล้วมื้อหนึ่งแล้วมีข่าวไปสิออกมานั่นน่ะ
และวันหนึ่ง
แล้วสิ่งที่แบบความรู้สึก
เออ
คนที่แบบว่าเป็นไอดอลว่าง่ายๆก็แต่เราเห็นแหละโอ้คือเป็นจั่งซี้อะนะ
เออ อืม และวันหนึ่งความจริงจะปรากฏและวันหนึ่งความจริงจะปรากฏนะจำคำบอกไว้เด้อ
ประมาณนี้ แม่นโดยโดย
จำคำบอกไว้เด้อ
โดย
มื้อนั้นถ้าอายมีไม่น้อยจริงให้ตัวลงโทษอายเด้อ
ได้
ยินดีบ่
โอ้ยินดียินดี
สัญญาเลยนะ
สัญญาลูกผู้ชายเลยนี่
ให้บ่าวรถ ไปอมขี้หมามาพ่นใส่หน้าบ่าวโบ้วันนั้นนะครับ ไปอมขี้หมามาพ่นใส่หน้าบ่าวโบ้เลยวันนั้นนะครับนะสัญญากันแล้วนะครับว่าถ้าเกิดบ่าวโบ้มีเมียน้อยจริงท่านผู้ชมครับ
ถอนคำสัญญาได้บ่
เอ้า มันไม่มีอะไรที่มันจะเลวร้ายแล้วมาใส่หน้าพี่แล้วนะ มันต้องมีอย่างที่เลวร้ายเนี่ยคือเฮา
คนที่อมนี่มันเลวร้ายกว่า
เราต้องเอาขี้มาพ่นมามาปาใส่หน้าเขาพ่นใส่หน้าเขาเอาสิ่งไม่ดีมาใส่หน้าเขาดิ
โอเค
นะสัญญาว่าวันหนึ่งถ้าบ่าวโบ้มีเมียน้อยจริงบ่าวรถจะพร้อมที่ไปอมขี้หมามาพ่นใส่หน้าบ่าวโบ้นะท่านผู้ชมครับ
โอเค
แล้วก็เรื่องราวแบบนี้บ่าวรถได้รู้แล้วและรู้คำตอบแล้วเนาะ
โดย
ก็ช่วยเผยแผ่ และนำเสนอเรื่องราวของบ่าวโบ้นะและเราอยู่ประเทศไทยเราจงทำสิ่งที่ดีให้กับประเทศไทยนะ
โดยอ่า
ถ้าเราสร้างความดีไม่ได้เราก็อย่าสร้างความเดือดร้อนกันแล้วกันหักและยะเนรคุณแผ่นดินที่ให้ คุณค่าสำหรับเราเรื่องหนังเนอะนะฮะ
โดย
คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากท่านผู้ชมคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนะครับว่าเป็นแนวทางในการรับชมนะครับว่าการที่มีเมียน้อยนะมันผิดอย่างไรและมันไม่ดีอย่างไรและมันเกี่ยวข้องกันไหมกับการที่จะมาประจานเรื่องส่วนตัวนะบ่าวรถเนาะ
โอเค
สุดท้าย
คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวรถในเด้อเพื่อเฮ็ดคลิป ต่อไป
งา
ขอบใจหลายๆสบายดี
ยินดีน้องยินดี สบายดีสวัสดีครับ